จะเดินลงไปปิดไฟก่อนจ้ะ ที่นี่จ้ะ ดวงใจก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ ชั้นสี่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ ความสะอาดจ้ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ที่ดวงใจทำงานเนาะ ในแต่ละวันงานสะอาดจ้ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ที่ดวงใจทำงานจะเดินลงไปปิดไฟก่อนจ้ะจะเดินลงไปปิดไฟก่อนจ้ะจ้ะนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นชั้นห้า ชั้นห้าค่ะ พื้นที่งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะสู้ๆด้วยจ้ะเพื่อนๆ สู้ๆก็จะมีห้าชั้นที่มีก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะของดวงใจนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นชั้นหกชั้นดาดฟ้าขึ้นไปตักน้ำมาถูตึกเด้อจ้ะเด้อนี่ พื้นที่งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะสู้ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ สู้ๆก็จะมีห้าชั้นที่มีคนอยู่ก็จะมีห้าชั้นเนาะค่ะเนาะพื้นที่ที่รับผิดชอบนี่จ้ะ ชั้นที่ดวงใจอยู่ที่ชั้นที่จ้ะนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นชั้นห้า ชั้นห้าค่ะ พื้นที่งานเนาะ ในแต่ละวัน คนอยู่ก็จะ มีห้าชั้นเนาะค่ะเนาะพื้นที่ที่รับผิดชอบนี่จ้ะ ชั้นที่ดวงใจอยู่ที่ชั้นที่ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ ที่ นี่จ้ะ ดวงใจก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ ชั้นสี่ ก็จะอยู่ติดถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะมีเสียงรถวิ่ง พื้นที่ของ ดวงใจนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นชั้นหกชั้นดาดฟ้าขึ้นไปตักน้ำมาถูตึกเด้อจ้ะเด้อนี่ พื้นที่งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะสู้ๆเด้อจ้ะเพื่อนๆ สู้ๆก็จะมีห้าชั้น ที่มีจะเดินลงไปปิดไฟ ก่อนจ้ะ งานเนาะ ในแต่ละวัน เข้านะจ๊ะ พื้นที่ที่รับผิดชอบ ทำความสี ประมาณ จ้ะ นี้เลยจ้ะเพื่อนๆสี่ ประมาณ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้องก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ เข้านะจ๊ะ พื้นที่ที่รับผิดชอบ ทำความก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้องสะอาดของ ดวงใจนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นชั้นหกชั้นดาดฟ้าขึ้นไปตักน้ำมาถูตึกเด้อจ้ะเด้อนี่ พื้นที่ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้องที่สี่ ประมาณ คนอยู่ก็จะ มีห้าชั้นเนาะค่ะเนาะพื้นที่ที่รับผิดชอบนี่จ้ะ ชั้นที่ดวงใจอยู่ที่ชั้นที่จะเดินลงไปปิดไฟ ก่อนจ้ะ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้อง จ้ะ นี้เลยจ้ะเพื่อนๆของ ดวงใจนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นชั้นหกชั้นดาดฟ้าขึ้นไปตักน้ำมาถูตึกเด้อจ้ะเด้อนี่ พื้นที่ สี่ ประมาณ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้องก็จะอยู่ติดถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะมีเสียงรถวิ่ง พื้นฐานของ ดวงใจนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นชั้นหกชั้นดาดฟ้าขึ้นไปตักน้ำมาถูตึกเด้อจ้ะเด้อนี่ พื้นที่ เล็กๆไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนๆนี่ เป็นห้องเช่านะจ๊ะ พื้นที่ที่รับผิดชอบ ทำความ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะสู้ๆด้วยจ้ะเพื่อนๆ สู้ๆก็จะมีห้าชั้น ที่มีที่ นี่จ้ะ ดวงใจก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ ชั้นสี่ ก็จะอยู่ติดถนนก็จะมีเสียงรถวิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะมีเสียงรถวิ่ง พื้นสะอาดจ้ะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ที่ดวงใจทำงานที่ นี่จ้ะ ดวงใจก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ ชั้นสี่ งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องลงเนาะจ้ะเนาะสู้ๆด้วยจ้ะเพื่อนๆ สู้ๆก็จะมีห้าชั้น ที่มี ที่ นี่จ้ะ ดวงใจก็จะอยู่ที่ชั้นสี่ ชั้นสี่ ก็ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ที่ทำงานของดวงใจ ทำความสะอาดตึกจ้ะ อันนี้ก็เป็นชั้นห้า ชั้นห้าค่ะ พื้นที่ ของ ดวงใจนะคะ